สวัสดีค่ะ ก็สัญญาณชัดเจนนะคะหมอ ได้ยินค่ะ โอเคค่ะ งั้นก็มาเริ่มที่คำถามแรกเลยแล้วกันนะคะ ก็คือเล่าสั้นๆให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นใครไปไงมาไงถึงมาอยู่อเมริกา ไปอยู่ในส่วนไหนของสหรัฐอเมริกา ก็ตอนนี้นะคะก็คือก็ขอแนะนำตัวก่อนละกันนะคะ ชื่อองค์อรภูอากาศนะคะปัจจุบันก็คือทำงานในร้านอาหารไทย แล้วก็เรียนต่อGMAT กับ TOEFL เพื่อที่จะยื่นคะแนนเพื่อที่จะทำการศึกษาต่อระดับปริญญาเอกนะคะ ก็ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตอนนี้ก็คือโรงเรียนภาษาคอร์ส TOEFL ก็กำลังเตรียมสอบ แต่ทีนี้ด้วยสถานการณ์ Covid-19 ก็คือทุกอย่างเลื่อนหมดเลยนะคะ จริงๆก็คือตอนแรกก็คือจะไปยื่นไปเรียนศึกษาต่อที่สหพันธรัฐเยอรมัน แต่ว่าได้วีซ่าของสหรัฐอเมริกามาก่อนก็เลยมาที่นี่อยู่มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ยื่นสักทีค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ที่ Flushing ค่ะ Flushing เป็นชุมชนแห่งหนึ่งที่อยู่ใน Queens นะคะ ซึ่งขอเกริ่นคร่าวๆก็คือมหานครนิวยอร์กมันก็จะมี 5 borough borough ก็เหมือนกับเป็นเขตเป็นย่านอำเภอใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีแมนฮัตตัน มีควีน มีบรอนซ์ มีบรุกลิน แล้วก็มีสตาตันไอแลนด์ค่ะ คำถามต่อมานะคะถามจริงๆว่ากลัวโควิดไหม กลัวนะคะ ก็คือปกติทั่วไปก็คือคนปกติมันก็ต้องกลัวอยู่แล้วว่ามันเป็น pandemic แล้วก็เป็นโรคติดต่อ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะติดไปแล้วด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปกติก็ออกไปซื้ออาหาร week หนึ่งก็ประมาณ 2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าติดไปแล้วหรือเปล่า เห็นคำถามที่ 3 นะคะ ผมเห็นในข่าวแรกๆคนอเมริกันไม่กลัว ตอนนี้ดูพารานอยกัน จริงๆ ตอนนี้คนอเมริกันคิดยังไงกับโรคโควิดครับ จริง เอาจริงๆนะคะ ตอนแรกก็คือคนอเมริกันเขาไม่กลัวกันหรอกค่ะ เขาบอกว่าพารานอยไหม ทุกวันนี้ก็ด้วยนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่า social distancing ตรงนี้ก็คือทุกคนเขาค่อนข้างที่จะให้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมก็คืออยู่ที่ประมาณ 2 ตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเองทั่วประเทศมีผู้ติดเชื้อประมาณ 900,000 กว่าคนนะคะ และที่นิวยอร์กเองมีผู้ติดเชื้อแล้วประมาณ 280,000 คน และเสียชีวิตแล้วประมาณ 19,000 คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงมากกว่าบางประเทศ หลายๆประเทศเลยทีเดียวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยง ทีนี้ถามว่าคน paranoid ไหมก็ด้วยทั้งด้วยทุกอย่างที่ถูก shutdown นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวอชิงตันดีซีนิวยอร์กหรือว่าเมืองต่างๆ ทั่วสหรัฐอเมริกา ทุกคนก็คือต้องปฏิบัติตามนโยบายก็คือปิดหมดเลยนะคะ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ ภาคบริการ แต่บางในส่วนของระบบ โทรคมนาคม แล้วก็ระบบสื่อสารพวกอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังใช้ได้อยู่ไม่ได้ปิดทั้งหมดนะคะ ก็คือสาธารณูปโภคพื้นฐานพวกน้ำไฟฟ้าประปา อะไรที่จำเป็นปัจจัย 4 ที่เป็น essential เขาก็จะปิดหมดเลย แต่ถ้าเป็นอะไรที่เป็น non essential พวก ห้างสรรพสินค้า ร้านขายเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ร้านถ่ายรูป ร้านเสริมสวยอะไรพวกนี้เขาก็จะ ปิดหมดเลยนะคะ ก็คือจะสามารถเปิดได้อีกทีก็คือเดือนวันที่ 15 พฤษภาค่ะ ถามว่าคนอเมริกันคิดยังไงกับโรคโควิดใช่ไหมคะ ตอนแรกคนเขาก็ด้วยความที่นิสัยพื้นฐานของคนอเมริกันก็คือค่อนข้างจะมีความมั่นใจ แล้วก็มีความเป็นตัวตนสูงก็คือไม่ค่อยจะใส่ใจ สภาพแวดล้อมรอบข้างเท่าไหร่เขาก็มองว่าโรค โคโรนาไวรัสเนี่ยเป็นเหมือนกับไข้หวัดธรรมดา คนที่ป่วยหรือคนที่เป็นแล้วเนี่ยก็คือจะตายก็เฉพาะคนที่มีโรคเรื้อรังโรคประจำตัว แล้วก็มีอายุค่อนข้างมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการปกป้องเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็จะมองว่าคนที่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็คือเป็นคนป่วย และคนป่วยไม่ควรจะออกมาข้างนอก ควรจะกักตัวอยู่ที่บ้าน เพราะว่าการกักตัวอยู่ที่บ้านจะไม่สามารถที่จะปล่อยแพร่เชื้อได้ จริงๆแล้วช่วงที่มันพีคมาก ช่วงที่ คนติดเชื้อในเมืองจีนในอู่ฮั่นเยอะมากก็คือช่วงเดือนมีนาถูกต้องไหมคะ ที่มีผู้ติดเชื้อประมาณ 80,000 กว่าคน แล้วก็เสียชีวิต 3,000 ถึง 4,000 คนตอนนั้นก็คงคิดว่าเริ่มจะระบาดหนักแล้ว แต่คนนิวยอร์กก็คือมองว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันยังได้อยู่ยังพอไหว ก็คือไม่จริงๆไม่ใช่พอไหวก็คือเขาไม่ใส่ใจเลยมากกว่า แล้วก็มองว่าการใส่หน้ากากเนี่ยคนใส่ที่ใส่หน้ากากป้องกันหน้ากากอนามัยเนี่ยคือคนที่ควรที่จะอยู่ที่บ้านแล้วไม่ควรที่จะออกไปแพร่เชื้อให้ใครที่ไหน แล้วเขาก็ คิดว่าเป็นค่านิยมตรงนี้ด้วยอะค่ะ ก็คือทำให้ผู้ติดเชื้อนี่ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็มีปริมาณความเสี่ยงเยอะกว่าประเทศอื่นๆ เยอะกว่าบริเวณอื่นของทั่วประเทศของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะคะ 4 เห็นว่ามีการประท้วงในข่าว มีหมอไปยืนขวางหน้ารถอันนี้จริงไหม อันนี้จริงค่ะ อันนี้แหล่งข่าวที่เท็กซัสไม่ว่าจะเป็น Fox News หรือว่า ABC News เขาก็รายงานนะคะ ก็คือมีรัฐใหญ่ๆ อย่างเช่น แมริแลนด์ เท็กซัส แล้วก็ ดีทรอยต์ก็คือมิชิแกนนะคะ ก็คือเขาก็มีการประท้วงบอกว่าการ shutdown อย่างเงี้ยมันทำให้สภาพเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยได้ผลกระทบค่อนข้างที่จะหนักทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรกับการที่จะต้อง shutdown ตรงนี้ เพราะว่า 1ทุกอย่างมันควรจะดำเนินต่อไป คนที่ติดเชื้อก็ติดเชื้อไป แล้วก็ควรที่จะรักษาหมอไปเหมือนกับประมาณว่า แต่ละคนก็ทำหน้าที่ตัวเองไปอะค่ะ นะคะ ข้อ 5 เห็นระบบสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างไร เขาหาหมอง่ายเหมือนคนไทยไหม มี 30 บาทอะไรไหม ระบบประกันสุขภาพของสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็ค่อนข้างถือได้ว่าค่อนข้าง ทันสมัยแล้วก็ได้รับการยอมรับกันทั่วโลก แต่ว่าด้วยสถานการณ์ ฉุกเฉินแบบนี้มันไม่ได้มีการตั้งรับที่ดีพอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ระบบ Mount Sinai Healthcare System เองที่มีโรงพยาบาลในเครือกว่า 16 แห่งทั่วมหานครนิวยอร์กเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยประมาณ 7-8 หมื่นคนหรือว่า 200,000 คนได้ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่มีสภาพ จะบอกว่ายังไงดีอะคะผู้ป่วยที่มี เขาบอกว่าผู้ป่วยฉุกเฉินที่มีอาการโคม่าเท่านั้นถึงจะได้รับเข้าไปใน ICU หรือว่าได้รับการกักตัวแล้วก็ได้รับยา ได้รับการใช้ test kit เพื่อที่จะ test หาว่ามีการติดเชื้อจริงจัง แล้วก็จะได้รับการรักษาเบื้องต้นอย่าง รวดเร็ว อันนั้นก็คือ จะเป็นผู้ป่วยในกลุ่มนั้นมากกว่า แต่ในขณะที่ผู้ป่วยรายอื่นที่อาจจะติดไปแล้วไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคนแล้วเนี่ยเขาก็ยัง คงมาตรการเดิมก็คือ stay home นะคะ แล้วก็ทำ social distancing ก็เหมือนกับถามว่าดีไหม มันก็ตามมีตามเกิดอะนะคะ ถามว่า <laughs> ก็ทำอะไรได้ไม่มากนะคะ อือฮึ แล้วถามว่ามีประกันอะไรไหม ก็ตัวอย่างที่มีเขาจะมีประกันสุขภาพให้ตัวนี้นะคะ United Healthcare อันนี้ที่ได้มาก็เพราะว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ค่ะ United Healthcare ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับประกันสุขภาพแบบ Community Plan ก็คือเราจ่ายรวมกับ ประเภทของ คือเหมือนกับว่า plan รวมของคือรักษาทั่วไปได้ แต่คือ ไม่ได้ครอบคลุมฉุกเฉินทุกอย่างนะคะ ไม่ได้ครอบคลุมเรื่องของรักษาฟัน แต่ว่า ถ้าเกิดว่าป่วยฉุกเฉินหรือว่าเกิดสถานะ อะไรขึ้นมาเนี่ย เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเร่งด่วนขึ้นมาเนี่ย ยื่นตัวเนี้ยไปที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็จะทำการรักษาให้นะคะ โดยส่วนตัวก็คือจะมีเอกสารตัวนี้เพื่อที่จะใช้ยืนยันกับพาสปอร์ตที่เป็นวีซ่านักเรียนเพื่อที่จะได้รับเข้าการรักษา ซึ่งเอกสารตัวนี้ออกให้โดย Columbia Medical Center นะคะ คำถามต่อไป ถ้าเกิดเรามีไข้เราสงสัยเป็นโควิด เราจะทำไง เดินไปหาหมอเลยได้ไหม เดินไปหาหมอเลยไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่าเรามีไข้ คือถ้าอาการไม่หนักเราก็ต้องอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าที่นี่ถ้าอาการไม่หนักก็คือ ทำอะไรไม่ได้ เพราะหมอเขาก็จะไล่ให้กลับมารักษาตัวที่บ้านอย่างเดียว เพราะคนที่ป่วยหนักจริง ๆ เท่านั้นก็คืออาการโคม่าแล้วหายใจไม่ออก แน่นหน้าอก มีไข้อยู่ประมาณ 100 101 102 ฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ถึงจะรับ admission เข้าไปใน emergency แล้วก็รับเข้าไปในโซนของ ICU ซึ่งถามว่าตรงตอนนี้เตียงผู้ป่วยแออัดมากนะคะ ก็คือถามว่าไปหาหมอได้เลยไหมคงไม่ได้นะคะ เพราะคือตอนนี้ทุกสื่อทุกแขนงเขาก็ มีประกาศ 24 ชั่วโมงว่าให้ติดต่อ911 ถ้าเกิดว่า คุณป่วยด้วยอาการที่ร้ายแรงจริงๆอะนะคะ 7 คำถามต่อมาถามว่าที่ญี่ปุ่นหมอเขาไม่รับเคสเลยเหมือนในข่าว วิกกี้ได้ข่าวไหม ที่อเมริกาเขาปฏิเสธ คนไข้โควิดใหม่ เขาเน้นให้นอนอยู่ที่บ้านไหม ใช่ค่ะ คือผู้ป่วยรายใหม่เราไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าติดไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าก็พยายามจะสั่ง test kit มาแต่ว่าขาดตลาดคือไม่สามารถที่จะสั่งได้ทาง Amazon แน่นอนนะคะ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ก็คือนอกจากไปซื้ออาหารแล้วก็ปัจจัย 4 อาหารยารักษาโรคพวกนี้ค่ะ เสื้อผ้าซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างปิดหมดเลย แล้วก็ ถามว่าหมอเขาก็ยังรับเคสไหม อย่างที่บอกอะค่ะ คือถ้าไม่ป่วยหนักหรือว่าฉุกเฉินจริง ๆ คืออาการใกล้ตายพะงาบพะงาบอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับแน่นอนค่ะ เขาก็ไล่กลับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ 8ตอนแรกอ่านข่าวคนอเมริกันปิดเมือง คนแห่ไปซื้อปืนอันนี้จริงไหม ซื้อไปทำอะไรกัน อยากเล่าให้ฟังได้ไหมครับ เรื่องการครอบครอง ปืนที่อเมริกา อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ เรื่องการครอบครองปืนเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของคนอเมริกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของสิทธิเสรีภาพ อันนี้มีเพื่อนชายเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเคยสงสัยมาเหมือนกันว่า เขาซื้อปืนไปทำอะไร เขาต้องรบราฆ่าฟันอะไรกับใคร ที่ไหนหรอ คือ อ๋อ มันต้องขอเท้าความตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของการ ก่อตั้งประเทศขึ้นมานะคะ เพราะว่าตั้งแต่การที่ยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษขึ้นมาเนี่ย คนในยุคนั้นคนอเมริกันเองก็คือคนที่ แยกตัวขอแยกตัวจากประเทศแม่ก็คือ อังกฤษนะคะที่เป็นประเทศเจ้าอาณานิคมคือเขาต้องการที่จะเป็นอิสรภาพแล้วก็ปกครองตนเองเขาก็ พยายามที่จะ เรียกร้องเอกราชจากประเทศ อังกฤษเขาก็คืออาศัยอาวุธปืนนี่แหละค่ะเพื่อที่จะใช้ในการปกป้องตัวเองปกป้องทรัพย์สินปกป้องสวัสดิภาพของตัวเองดังนั้นการถือครองปืนก็คือเขาสามารถทำได้ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อเขามีอายุตั้งแต่20ปีขึ้นไปแล้วเขาสามารถที่จะขอใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนได้นะคะโดยเฉพาะรัฐที่มีเสรีภาพในการครอบครองปืนอย่าง จริงจังก็คือเท็กซัสอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ มีทุกบ้านมีทุกคน คือแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขามีแล้วจะสามารถฆ่าใครก็ได้นะคะแต่คือมันก็อยู่ภายใต้กฎหมายของแต่ละรัฐนั้นขึ้นอยู่กับว่า อยู่ใน ดุลพินิจของศาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 9แล้วเขาดูสินค้ากันไหม เขากักตุนสินค้ากันไหมตุนก็มีบ้างนะคะก็คือว่าแต่ส่วนใหญ่ของไม่ขาดนะคะสินค้าเกษตรอาหารซีฟู้ด อาหารพวกจำพวกเนื้อปลาหมูนมอาหารที่จำเป็นพวกนี้คือไม่มีขาดอะค่ะแต่ถามว่ากักตุนไหมก็มันก็มีปักกักตุนเป็นธรรมดาแต่ว่าร้านอาหารก็ยังเปิดอยู่แต่ว่าสามารถที่จะซื้อกลับบ้านไปทานได้อย่างเดียวนะคะไม่สามารถที่จะนั่งทานในร้านได้อะค่ะ10เขาบอกว่าคนอเมริกันจะผลิตวัคซีนได้แล้วยังนะคะก็คือยังไม่เห็นว่าจะมีข่าวว่าผลิตวัคซีนคือวัคซีนเขาก็ต้องใช้เวลาในการ ตรวจหาแอนติบอดีถูกต้องไหมคะหาแอนติบอดีเสร็จแล้วก็ต้อง test กับผู้ป่วยไม่รู้ว่าต้อง test กี่เคสกี่ร้อยกี่พันถึงจะสามารถที่จะประกาศใช้ได้อย่างจริงจัง แล้วถามว่าตัวยาที่ทาง WHO บอกว่าสามารถใช้ได้ก็มี ตัวไหนบ้างคะ ยาทาเวียฟิลานินอะไรสักอย่างแล้วก็ตัวยาต้านไวรัส HIV สามารถที่จะทำค็อกเทลเพื่อที่จะสามารถรักษาผู้ป่วยที่มีอาการไข้หวัดใหญ่เบื้องต้นหรือว่ายารักษามาลาเรียพวกนี้ค่ะ อันนั้นน่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าตอนนี้คือ ยังไม่มีวัคซีนรักษานะคะ ถามว่าคุณหมอถามต่อว่านะคะถามเรื่องการเมืองถ้าสะดวกตอบก็ตอบนะคะถามว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่ดูแลโควิดดีไหม โดยส่วนตัวถามว่าดูแลดีไหม ก็คือคนที่ดูแลก็คือต้องบอกว่าเป็น คนที่ทำงาน frontline พวกแพทย์พยาบาลอาสาสมัครพวกนั้นมากกว่านะคะแต่ว่า ประธานาธิบดีเขาก็มองเรื่องของเศรษฐกิจมาก่อนเขาจะได้คะแนนนิยมจาก การเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงของแคนดิเดต ในปี 2020 นี้ที่จะมีการเลือกตั้งปลายปีในช่วง พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ ก็คือ ถามว่าถ้ายังเสร็จเขายังสามารถแก้ไขปัญหา Covid-19 ได้คะแนนนิยมของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมาแน่นอน แล้วเขาก็เป็นตัวเต็งที่จะได้สมัยที่ 2 ค่อนข้างแน่นอนนะคะ แต่ถามว่าโดยส่วนตัวชอบหรือเปล่าก็กลางๆนะคะ ไม่ได้เกลียดไม่ได้ชอบ ค่ะ 12 แล้วเรื่องการเหยียดเชื้อชาติล่ะคะ เพราะว่ามีคนเอเชียอย่างเรานี่เขาหาว่าเป็นพาหะ เราเคยอ่านข่าวที่อังกฤษมีนักศึกษาไทยถูกทำร้ายเพราะใส่แมสออกไปข้างนอก อ๋อ จริงๆที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็นทั้งคนผิวสีแล้วก็คนขาวเขามองว่าการใส่แมสเนี่ยเป็นค่านิยมสำหรับคนที่ป่วยแล้วก็ควรที่จะอยู่บ้านเท่านั้น คนที่ป่วยนี่ควรจะรักษาตัวอยู่ที่บ้านไม่ควรออกไปแพร่เชื้อออกไปที่ไหนนะคะ เขาก็เลยมองเป็นอย่างนั้นไป แต่จริงๆแล้วอ่ะคนผิวสีหรือว่าการเหยียดเชื้อชาติเนี่ยมันก็มีมานานแล้วในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ยุคค้าทาส ถามว่าเป็นพลเมืองชั้นหนึ่ง ก็คือก็จะเป็นพวกที่มองว่าตัวเองเป็นผิวขาว พวก อิตาเลียนอเมริกัน Jewish พวก British พวกตาค่อนข้างที่จะเป็นสี blue อะไรพวกนี้ แล้วก็ผิวขาวอะค่ะ ก็เขาก็จะมองว่าตัวเองเป็นชนชั้นแบบ elite เป็น supremacy พวกเนี้ย นะคะ ผิวสีก็จะลดหลั่นตามลงมา ถามว่าทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ไหม ยังมีอยู่ค่ะ ผิวเหลืองก็จะถูกมองไว้อีกแบบเป็นอีกชนชั้นหนึ่งนะคะ ค่ะ คุณวิกกี้ออกไปข้างนอกไหม ช่วงโควิดมีผลกระทบต่อการเรียนไหม ก็ ช่วงนี้ก็เป็น สามารถก็คือเรียนออนไลน์ แล้วก็ประชุมผ่านซูมเอานะคะ ก็ยัง ใช้เวลากับการอ่านหนังสือเองมากกว่ากับการทำ research proposal แล้วก็การ review paper ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าที่จะมีการเปิดรับของแต่ละมหาวิทยาลัย ในช่วงสปริงค่ะ บรรยากาศจริงของเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไปฝากนะคะ ว่าบรรยากาศจริงทั้งที่โรงพยาบาลเป็นยังไง สภาพย่านธุรกิจเนี่ยยังมีผู้คนอยู่หรือเปล่า นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หมอสวัสดีค่ะ